สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เรา ตั้งแต่ซื้อกีตาร์ตัวนี้มา ยังไม่เคยเปลี่ยนสายให้เขาเลย แนบสนิท อยู่ในกล่อง เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้เราจะได้เวลาเปลี่ยนสายเขาแล้วฮะ อึ๊บ ใครจำเสียงน้องเขาได้มั้ง ตัวนี้ชื่อน้องนินมุกนะหรือว่า น้องมุกนินดีก็ สายเขามาน่าจะเป็นสาย D'Addario เนาะ เดี๋ยววันนี้เรา ปกตินี่เราชื่นชอบ สาย Martin มากเราซื้อสาย Martin มาเปลี่ยน2ตัวละแล้วก็ สาย Elixir ก็ซื้อมาเปลี่ยนแล้ว แต่สายนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนเว้ย D'Addario แต่ที่เขาติดมาน่าจะเป็น D'Addario นะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนวันนี้เราจะมาเปลี่ยนตัวนี้กันเราไม่เคยซื้อเนี่ยสาย Martin อะ ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น Foster Bond เป็น Foster Bond คือแบบ จะเป็นเสียงให้เสียงโทนแบบนุ่มๆนุ่มๆเนาะต่อชอบเสียงโทนนุ่มๆแต่ถ้าชอบแบบ bright tone ก็ต้องเป็น Elixir อะไรเงี้ยเนาะเนี่ยต่อก็พยายามซื้อแบบ Foster Bond มาเห็นปะ ก็ตัวนี้ก็เป็น Foster Bond เหมือนกัน เห็นไหมสังเกตไหมว่าเขาจะมีหลายสีต่อก็ไม่รู้ว่าสีแต่ละสีเป็นยังไงแต่ตัวแรกที่เราลองซื้อมาเนี่ย ตัวเนี้ย เสียงนุ่มมากใส่แล้วแบบเสียงนุ่มดีตัวนี้ก็ใส่สีไพอยู่ เดี๋ยวตัวนี้จะมาใส่น้องนินมุกดูเนาะ เดี๋ยวเรา โอ้มีเด็ก เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเจ้านินมุกก่อนที่เราจะอย่าเขย่าสิลูกป้าทำคลิปอยู่เห็นไหม ถอยไปเลยถอยก่อน หนูถอยตัวดึงเวลานี่ โอ้ย อันเนี้ยเป็น soft case เราซื้อมาตัวเนี้ย เขามีอย่างนี้มาให้เลยนะคือว่าดีมากเลยเป็นแบบกันกระแทกมีแบบกันกระแทกแล้วมีรองคอเนาะ เดี๋ยวลอง ยี่ห้อนี้ดีเพื่อน ถือว่าดีเลย ยุ่งอีกละยุ่งอีกละใช่ของเธอเปล่า อ่ะ ข้างในเป็นกำมะหยี่บุเลยนะนี่ ตัวนี้ก็ไม่เคยรีวิวแบบจริงจังทีวันนี้จะมาลองรีวิวแบบจริงจังนี่ น้องนินมุกครับผมเพราะว่าเขามีมุกเดินรอบตัว abalone นะ ตัวนี้ก็เป็นมุก ตรงหัวนี่ก็เป็นมุกนี่เป็นกีตาร์ ยี่ห้อ Breed Love หรือว่ายี่ห้อ Best Love เนาะตัวแรกของเราเลย ใครอาจจะเคยได้ยินเสียงตัวนี้แล้วตัวนี้ซื้อมือสองมา จะมีร่องรอยนิดหน่อย ตัวเนี้ยเนี่ยสายของ D'Addario เขาจะเป็นเอกลักษณ์ ส่วนตัวเขาจะเป็นแบบนี้เห็นไหม มาเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงก่อนถ้าคนจำเสียงไม่ได้นี่ดีมากเลยนะแนะนำให้ซื้อแบบนี้เนาะ เขาจะมีตัวรองคอให้ด้วยแล้วเขามีการกระแทกเนี่ยโฟมแบบตัวเคสนี่ดีมากดีกว่าแบบพวกเคส เป็นอะไรป้าถามเป็นอะไรหนูทำไมคึกคักเวลาป้าทำคลิปเนี่ยป้าจะรีบทำลูก อ่ะเดี๋ยวเราออกมาเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงคร่าวๆกันก่อนที่เราจะเปลี่ยนสายเป็น Martin เนาะ คือเล่นแล้วเจ็บมือมากเลยไม่ค่อยออกมาเล่นเนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นสายเบอร์11มา เนาะเขาเซ็ตมาแล้วเนี่ยยี่ห้อ Breed Love ยี่ห้อนี้ชื่อว่า Black